ท้องถิ่นกีฬาไทย รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสวิถีชีวิต เรียนรู้ประเพณี และสนุกสนานไปกับกีฬาพื้นบ้าน รายการที่นำเสนอแมตช์การแข่งขันกีฬาที่สนุกสนานเร้าใจ ผสมกลิ่นอายสารคดี รายการที่เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว การอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีและกีฬาพื้นบ้านให้คงอยู่ พาคุณไปเรียนรู้วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ที่แตกต่างอันก่อให้เกิดกีฬาพื้นบ้านที่สนุกสนานครื้นเครง กับพิธีกรไอซ์อารมณ์ดี ที่จะพาคุณไปลุย เล่น สัมผัสกับบรรยากาศและจิตวิญญาณของนักสู้พื้นถิ่น จากทุกทั่วหัวระแหงของประเทศ
หยุดไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ฝ่ายแดงกุศลศรีรัก
ครับ ครับผม วันนี้วันนี้ทำไม
หรือว่าลิเกจอมฆ่าสวง
หุ่นรูปร่างเราด้อยกว่าเขาเยอะเลยครับ
เอาสังเกตที่ท้องนะครับจะมีตาลูกที่สามอยู่ที่ท้อง ตาลูกที่สามนี่สวดโพโลเลย วันนี้มาเจอศึกหนัก อย่าเอาท้องตีกันเด้อ อ่ะนักมวยใจร่มกันก่อนครับใจร่มกันก่อนโอเคครับ เอาไป เอาละครับฝ่ายแดงโถขันชัยภูมินักชกฝีมือดีจากบ้านผือ เอาละโถ โถจะยังเข้าหา สมศักดิ์ เรียกขวาไป สมศักดิ์ เอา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 ไอ้กันตัวกัน
ช่วงที่หนึ่ง นำเสนอความเป็นมาของกีฬาพื้นบ้าน ที่ผูกพันเชื่อมโยงต่อวิถีชีวิตของคนพื้นถิ่น เกิดเป็นการละเล่น จนกลายเป็นกีฬาประเพณีที่ได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้
ผมอยากรู้ประวัติความเป็นมาของการแข่งขันประเพณีวิ่งควายครับ
อ๋อการแข่งขันประเพณีวิ่งควายครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองประวัติเดิมเนี่ยที่วัดใหญ่เนี่ยทางด้าน ทิศใต้ของวัดใหญ่เป็นเดิมเป็นลานชุมชนของเกวียนที่จะมาพักซื้อถ่ายสินค้าเราเรียกว่าท่าเกวียน
เกวียน
ใกล้ออกพรรษา สมมติพรุ่งนี้จะออกพรรษาวันเนี้ยชาวบ้าน จะมาตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้เพื่อเอาสินค้าในตัวเองมาขาย แล้วก็จะซื้อสินค้าเพื่อไปทำบุญในวันรุ่งขึ้น เพื่อตักบาตรเทโวออกพรรษา
อ๋อ อ๋อครับผม
ช่วงนี้สามีก็จะอยู่กับควายกับเกวียน
อ่า
ภรรยาก็ขอไม่ขาย ก็เกิดการว่าควายคุณกับควายผมใครจะแข็งแรงกว่ากัน ใครจะวิ่งแข่งเก่งกว่ากัน
อ๋อ ครับ
ก็มีจุดเริ่มต้นว่าอย่างนั้นท้าทายกัน ก็เป็นการท้าทายว่าใครสามารถขี่ควายวิ่งไปเก็บดอกบัวที่สระวัดเขาบางทราย
อ๋อ
มาถวายพระได้เร็วเป็นควายชนะ
อ๋อ
นี่เป็นจุดเริ่มต้น
ครับผม
แล้วก็มีควายที่วิ่งเร็วอาสา ส่วนควายพรรคพวกที่ไม่ได้แข่งด้วย ก็ฉันตามไปดูแห่
ปัปปะดาดาปัปปะดาดาปัปปะดาดาดา ปัปปะดาดาปัปปะดาดาปัปปะดาดาดา สนุกสนานสไตล์สยามเล่นกันแบบไทยเฮฮาแบบไทย บ้านเธอบ้านฉันเล่นกันแบบไหนเหนือตกออกใต้เรามาเล่นด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องสุขสันต์เรามาสานสัมพันธ์ในท้องถิ่นกีฬาไทย
ช่วงที่สองและช่วงที่สาม ความสนุกสนานเร้าใจจากแมตช์การแข่งขันในรอบคัดเลือก และรอบรองชนะเลิศ รวมทั้งกฎกติกาเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ สัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันความพร้อม
ผมต้องถามก่อนเลยว่า
กำลังใจ
ทำไมเขาถึงมีการจัด
ความรู้สึกของนักกีฬาและผู้เข้าชมการแข่งขัน
พี่วิรวิทย์ครับ พี่มาจากทีมไหนวันนี้
มาจากพิจิตรครับผม
พิจิตร วันนี้ฮะ ผมอยากถามพี่ว่า อะไรเป็นเสน่ห์ของการแข่งขันเรือยาวครับ
ก็มันมีความสนุกนะ การแข่งขันเรือยาวมีความสนุกสนาน มันเป็นกีฬาที่มัน เชื่อมความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ
ครับ
แล้วมันเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งของประเทศไทยเรานะฮะ
ลงไปอีก อ้าวแต่ละวันล็อกเลยจ้า พอลงตัวเลยมา ไม่ต้องกลัว เรือไหลผมไม่ปล่อยแน่นอนครับไม่ปล่อยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ช่วงที่สี่ ลุ้นกับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ บรรยากาศการมอบรางวัล ความรู้สึกของผู้ที่ได้แชมป์มาครอง
ตอนนี้ก็ยืนอยู่กับแชมป์นะฮะที่ได้ในรุ่น วันนี้คุณลุงได้แชมป์รุ่นไหนครับ
รุ่นเรือประเภท สี่สิบ ฝีพายครับ
และเรายังพาคุณอิ่มเอมไปกับงานออกร้าน ซื้อสินค้าพื้นเมือง กินอาหารอร่อยๆ เป็นการปิดท้าย
ไม่เคยกินเลยนะฮะ ทำใจนิดนึง
ท้องถิ่นกีฬาไทย รายการแข่งขันกีฬาที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่กีฬา แต่คือวิถีชีวิต คือประเพณี คือวิถีอันงดงามของคนไทยอย่างแท้จริง
เอาลงซาบ้านเอาจะจะต้องต้อง ไปสู้เขาแล้ว เอา กองจะเลย เอาจะลงกันจะลงกัน เราจะเลี้ยงส่วนกันเอาเอาลงซาบ้านอยู่ว่า กองจะลงลงอยู่ข้างบนลงซาบ้านว่าไงเอาเอาขาเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เอาเอา เอา ต่อยต่อยขวาต่อยซ้ายเอาอีกเอาเอาอีกเอา เอาเอาลงไปลง เอาจะโดนหันกัน เอาระวังเอาเอาโอ้ยแต่ยังเตะไม่ออกมา เอา เอาละครับเอาระวังลงซาบ้านหน้ามือแล้ว เอา เอา เอากองจะระบงกองจะระบงตอนนี้เอาขึ้นมาขึ้นไหมเอาขึ้นเร็วขึ้นเร็วเอาเอาเอา ตัวแล้วมันหลงเสีย เอา กองจะระบงกองจะระบงต่อยขวาต่อยขวาโอ้ เอาเอาเอาลงซาบ้านแล้ว
ปัปปะดาดาปัปปะดาดาปัปปะดาดาดา ปัปปะดาดาปัปปะดาดาปัปปะดาดาดา สนุกสนานสไตล์สยามเล่นกันแบบไทยเฮฮาแบบไทยบ้านเธอบ้านฉันเล่นกันแบบไหนเหนือตกออกใต้เรามาเล่นด้วยกันพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องสุขสันต์เรามาสานสัมพันธ์ในท้องถิ่นกีฬาไทย